สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่ารู้กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง แต่ก็น่าสนใจมากค่ะ คือความสัมพันธ์ระหว่างรัฐ หรืออำนาจส่วนกลาง กับการปกครองท้องถิ่นของเรานี่แหละค่ะ เหมือนการเต้นรำเลยนะคะ ต้องรู้จังหวะกัน เนื้อหาหลักๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็มาจากส่วนหนึ่งของสารานุกรมการปกครองท้องถิ่นไทย ของสถาบันพระปกเกล้านะคะ โดยเฉพาะในหัวข้อรัฐกับการปกครองท้องถิ่นค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันให้ชัดขึ้น ว่าความสัมพันธ์ที่ว่าเนี่ยโครงสร้างมันเป็นยังไง แล้วเรามีมุมมองในการทำความเข้าใจเรื่องนี้แบบไหนได้บ้าง คือในเอกสารเขามีภาพเปรียบเทียบที่ ช่วยเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ว่าประเทศเราเนี่ยเหมือนเป็นหมู่บ้านใหญ่สักหมู่บ้านหนึ่ง
ครับผม
แล้วองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอบต อบจ เทศบาล ก็เหมือนกับบ้านเล็กๆ ที่อยู่ในหมู่บ้านใหญ่นั่นแหละค่ะ
อืมฮึ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีครับ
ทีนี้พอนึกภาพแบบนี้ มันก็ชัดเจนว่าอะไรที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านใหญ่ อย่างเช่น นโยบายรัฐ เศรษฐกิจโดยรวม หรือสภาพสังคม มันก็ต้องส่งผลต่อบ้านเล็กๆ พวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันกระทบกันแน่นอน แล้วในทางกลับกัน สภาพของบ้านเล็กๆ พวกนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีๆ ความเจริญ หรือปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็สะท้อนกลับไปที่ภาพรวมของหมู่บ้านใหญ่ด้วยเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราจะมองให้ลึกลงไปอีกนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับว่าการปกครองท้องถิ่นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง มีแนวคิดหลักๆ อยู่ 2 มุมมองครับที่น่าสนใจมาก มุมมองแรกเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นแนวจารีตนิยมก็ได้ครับ คือมองว่าไอ้การที่ชุมชนดูแลปกครองกันเองเนี่ยหรือ self government เนี่ยมันมีมานานแล้วนะ อาจจะเก่าแก่กว่ารัฐสมัยใหม่ด้วยซ้ำไป เป็นเรื่องของวิถีชีวิต วัฒนธรรมที่ชุมชนเขาจัดการกันเอง อาจจะไม่ได้มีรูปแบบทางการเป๊ะๆแต่ก็มีอยู่จริง
อ๋อ เข้าใจค่ะ เหมือนเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในชุมชน แต่ก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่ต่างออกไปเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อีกมุมมองหนึ่งก็คือแนวคิดแบบสมัยใหม่นิยม อันนี้จะมองว่าการปกครองท้องถิ่นในรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ ที่มีกฎหมายรองรับชัดเจน มีสถานะเป็นนิติบุคคล มีอำนาจหน้าที่ มีงบประมาณ มีคนทำงานแบบเนี้ยมันเป็นผลผลิตของรัฐสมัยใหม่ครับ คือรัฐเป็นคนสร้างขึ้นหรือให้การรับรองทางกฎหมายขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นในรัฐธรรมนูญหรือพรบต่างๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ แสดงว่ามันก็มีทั้งการปกครองตัวเองแบบไม่เป็นทางการที่มาจากชุมชนดั้งเดิม กับแบบที่เป็นทางการที่รัฐรับรองขึ้นมา ซึ่งในโลกเป็นจริงสองแบบนี้มันก็คงไม่ได้แยกกันชัดเจนเป๊ะๆหรอกมั้งคะ มันน่าจะอยู่ซ้อนๆกันในสังคมหรือเปล่าคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ ใช่เลย ในทางปฏิบัติทั้งสองรูปแบบเนี่ยมันอยู่คู่กันตลอดแหละครับ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กันด้วย บางทีก็ส่งเสริมกัน บางทีก็อาจจะขัดแย้งกันบ้าง แล้วแต่สถานการณ์ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนมุมมองมามองจากฝั่งรัฐบ้าง ว่ารัฐมีท่าทีหรือมีแนวนโยบายต่อท้องถิ่นยังไงบ้าง ในเอกสารเขาก็แบ่งไว้เป็น 3 รูปแบบความสัมพันธ์หลักๆ ครับ แบบแรกเลยคือแบบขึ้นตรง หรือว่าอยู่ใต้อานัตหรือ subordinate อันนี้ก็ตามชื่อเลยครับ คือท้องถิ่นเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุม กำกับดูแลของรัฐส่วนกลางอย่างใกล้ชิดมากๆ อำนาจส่วนกลางนี่คือใหญ่สุด มักจะไปพ่วงกับแนวคิดรัฐนิยม หรือส่วนกลางนิยม ที่เน้นความเป็นเอกภาพ เน้นการควบคุมจากส่วนกลางเป็นหลัก
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนบ้านเล็กๆ ที่ต้องคอยฟังคำสั่งจากผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านใหญ่ตลอดเวลา แล้วแบบอื่นๆล่ะคะ มีแบบไหนอีก
แบบที่ 2 ครับ เขาเรียกว่าแบบหุ้นส่วนหรือ partnership
หุ้นส่วน
ใช่ครับ ในโมเดลนี้เนี่ยท้องถิ่นจะมีอิสระมากขึ้น มีศักดิ์ศรีมากขึ้น เหมือนเป็นคู่สัญญากับรัฐนะครับ มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันไป แต่แน่นอนว่าก็ยังอยู่ภายใต้กรอบกติกาใหญ่ของรัฐนะครับ คืออาจจะมีทางเลือกในการทำงานของตัวเองได้มากขึ้นหน่อย ตามแนวทางที่รัฐอาจจะเสนอแนะมา
อืม ดูยืดหยุ่นขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีความสัมพันธ์เชิงอำนาจอยู่ดี แล้วแบบสุดท้ายล่ะคะ
แบบสุดท้ายคือแบบเสมอภาคหรือ equal ครับ
เสมอภาคเลยเหรอคะ
ครับ เกือบเกือบเสมอภาค ในทางปฏิบัติท้องถิ่นจะมีสถานะที่ค่อนข้างทัดเทียมกับรัฐเลย มีความเป็นอิสระสูงมากในการตัดสินใจบริหารจัดการตัวเอง แน่นอนว่าอำนาจอธิปไตยสูงสุดก็ยังเป็นของรัฐนะครับ แต่บทบาทของท้องถิ่นจะเข้มแข็งมากๆ รูปแบบนี้มักจะเจอในสังคมที่ท้องถิ่นเขามีความพร้อมสูง ทั้งเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา และคนในพื้นที่ก็รู้สึกผูกพันกับท้องถิ่นตัวเองมากๆ หรือที่เรียกว่าแนวคิดท้องถิ่นนิยมหรือ localism นั่นแหละครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ ทั้ง 3 รูปแบบนี้ แสดงว่ามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องนโยบายอย่างเดียว แต่มันต้องเกี่ยวกับโครงสร้างของรัฐด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่เป็นรัฐเดี่ยวแบบบ้านเรา ที่อำนาจมันรวมศูนย์อยู่ที่ส่วนกลางที่เดียวเลย อันนี้มันส่งผลต่อรูปแบบความสัมพันธ์พวกนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องรัฐเดี่ยว unitary state เนี่ยสำคัญมาก คือถึงแม้ว่าอำนาจสูงสุดจะอยู่ที่ส่วนกลางก็จริง จากการจัดสรรอำนาจหน้าที่ลงไปในพื้นที่เนี่ย มันก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกนะครับ อย่างแรกเลยคือการรวบอำนาจหรือ concentration อันนี้คือตรงไปตรงมา อำนาจตัดสินใจต่างๆ มันกระจุกอยู่ที่ส่วนกลางจริง ๆ การทำงานในพื้นที่ก็คือทำตามคำสั่งอย่างเดียว แต่อีกแบบหนึ่งที่อาจจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือการกระจายการรวบอำนาจ หรือ deconcentration คำนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่การกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นปกครองตนเองนะครับ แต่เป็นการที่ส่วนกลางมอบหมายอำนาจหรือภารกิจบางอย่าง ให้กับตัวแทนของตัวเองที่ส่งไปประจำอยู่ในพื้นที่ ตัวอย่างชัดๆ ก็เช่น ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นตัวแทนของกระทรวงมหาดไทย หรือพวกหน่วยงานส่วนภูมิภาคอื่นๆ อย่างศึกษาธิการจังหวัด สาธารณสุขจังหวัด พวกนี้ก็เป็นตัวแทนกระทรวงของเขาไป
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ คือตัวแทนพวกนี้ก็ยังขึ้นตรงกับส่วนกลาง รับนโยบายจากส่วนกลางอยู่ดี ไม่ใช่การให้อำนาจท้องถิ่นตัดสินใจเองจริง ๆ
ชัดเจนเลยค่ะ คือถึงจะดูเหมือนมีการส่งมอบอำนาจลงไป แต่จริง ๆ ก็ยังเป็นแขนขาของส่วนกลางอยู่ดี ไม่ใช่การให้ท้องถิ่นเป็นอิสระจริง ๆ นี่เป็นความแตกต่างที่สำคัญมากๆ เลยนะคะ ในการทำความเข้าใจการทำงานของรัฐ
แม้กระทั่งทัศนคติของคนในสังคมนั้นๆ รูปแบบต่างๆ ที่เราคุยกันมา ทั้งแบบอยู่ใต้อานัตเป็นหุ้นส่วน หรือเกือบจะเสมอภาค รวมถึงระดับการรวมศูนย์อำนาจในรัฐเดี่ยว มันก็เป็นภาพสะท้อนของพลวัตพวกนี้แหละครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะวันนี้เราได้เห็นมิติความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับท้องถิ่นที่มันซับซ้อนแต่ก็
น่าสนใจมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดนึงนะคะว่า การที่เราได้เข้าใจรูปแบบความสัมพันธ์ แล้วก็โครงสร้างอำนาจที่มันหลากหลายแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะช่วยให้เราในฐานะพลเมืองคนหนึ่งสามารถเข้าไปมีส่วนร่วม หรือมีปฏิสัมพันธ์กับทั้งกลไกของรัฐส่วนกลาง แล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างเท่าทัน เข้าใจแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ยังไงบ้าง ก็อยากให้ลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะคะ